สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋าฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันนะคะ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะค่อยดูแนวทางของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะพี่ๆจ๋าซึ่งวันนี้ ยี่สิบเอ็ด แอดก็ให้เด่นไปที่ หนึ่ง กับ หก นะคะ ผลในรอบแรกนะคะก็คือออก หกเจ็ดศูนย์ ล่าง สามเจ็ด นะคะ อันนี้แอดก็หลุดไป แต่ว่าตารางของเรามา หกเจ็ดศูนย์ เลยนะคะ สามตัว น่าจะเป็น เจ็ดหกศูนย์ ให้หน่อยเนาะ เรายังจะได้อีกนะคะพี่ๆจ๋าส่วนล่าง สามเจ็ด นะคะ สามเจ็ด ก็มาในตารางนะคะ ตัวที่แอดจับคู่หลุดไป อ่ะในรอบแรกนี่มาตารางตัวเด่นของเราหมดเลย ในรอบพิเศษนะคะ สองห้าสี่ อ่าแอดมี สี่ห้า นะคะพี่ๆจ๋าในในชุดกันเนาะ ส่วนล่าง ศูนย์สี่ นะคะ แอดหลุดไปดูมี สี่หนึ่ง ในรอบปกตินะคะ สองสองหนึ่ง นะคะ เด่นที่หนึ่งมาแต่ สองหนึ่งหนึ่งสอง แอดไม่มีนะคะ ส่วนล่าง สามเก้า สามเก้า ก็ไปเข้าเฉพาะตารางอีกนะคะ อันนี้คือเข้าตารางนะ ในรอบ วี ไอ พี นะคะ แปดห้าหนึ่ง ล่าง เก้าเก้า แอดมี หนึ่งห้า นะคะ มาในตัวกลับ ส่วน เก้าเก้า ดูแอดตัดออก ไม่ได้ให้ เก้าเก้า ไปนะคะ อ่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางก็ทำเต็มที่แล้วเนาะได้แค่นี้นะคะ มีเข้ามีหลุด เพราะว่าไม่รู้ล่วงหน้าเหมือนกันว่าจะมาตัวไหน อ่ะถ้ามีตัวที่ชอบค่อยตามแล้วกันนะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ฮานอย วันนี้ลงคลิปเดียวสูตรเดียวนะ อ่า โค้งสุดท้ายไม่ทันจริงๆนะคะ พี่พี่จ๋าเดี๋ยวแอดต้องออกไปทำงานแล้วนะคะ เมื่อคืนก็กลับดึกนะคะ ก็เลยทำเฉพาะช่องใหญ่นะคะ อ่ะวันนี้แบ่งปันแค่สูตรเดียวนี้เนาะ สายแล้ววันนี้ยังไม่ถึงที่ทำงานเลย อ่ะมาดูตารางตัวเด่นของแอดนะคะ ตารางตัวเด่นของแอดนะคะ ในวันนี้ อ่าเด่นที่ เจ็ด สอง สามนะคะ เจ็ดสองสาม หนึ่ง ห้าสี่ระวังนะคะห้าสี่สี่ห้ามาแล้วมาอีกได้คำนวณออกมามีส่วนเด่นสุดนะคะแอดให้เด่นไปที่สอง แล้วก็สี่ เด่นไปที่สองแล้วก็สี่ สองก็มีสองสาม สองสี่นะคะ สองห้า สองเจ็ด สี่ห้า สี่สอง สี่แปด สี่เก้านะคะสำหรับชุดกันนะแอดกันไปที่สามกันไปที่สามก็อย่าลืมสามสามนะคะอาใส่ให้เลยดีกว่า สามสาม สามศูนย์นะคะ แล้วก็ สามห้า สามแปดนะคะใส่กันเบิ้ลมาก็อาจจะหลายตัวหน่อยเนาะแล้วก็สามหนึ่ง นะคะ วันนี้หลายตัวหน่อยถ้ามีชื่นชอบค่อยตามนะเดี๋ยวแอดเน้นไปที่หกคู่นะคะพี่พี่จ๋าสำหรับตัวที่แอดเน้นในเด่นที่สองแอดเน้นไปที่สอง สาม สอง สี่ นะคะ สี่ สอง สี่ แปดแล้วก็สาม ศูนย์ สาม หนึ่งอ่ะถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะวันนี้ก็ขออภัยในความไม่เป็นระเบียบด้วยนะคะพี่พี่จ๋าอ่ะอาจจะแตกแถวกันหน่อยเนาะอ่ะชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงรวย กันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ